สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านเอาคลิปมาลงครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนถ่ายครับ คลิปนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้องมากวนผู้ใหญ่บ้านครับ ทีมงานกระบะสวยๆเด็กวัดครับ ไปฟังผู้ใหญ่บ้านบรรยายได้เลยครับ สิจ่มอิหยังครับ มากวนเต็มสูบครับมื้อนี้
มาหยังวันพอเป็นหยังขึ้นน้ำมาหอดทงหอดทา
โครงการเยี่ยมพยาบาล
โครงการเยี่ยมผู้ใหญ่บ้าน ได้หยังมาฝาก
บ่มีจักอย่าง
ถ้ามาเยี่ยมมันต้องมีแนวมาฝาก
เอายี่นาดอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
นี่นี่ใส่กรอกไอเอ็มเอาไปกินเลย
เฮ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำเล่นได้วะนี่ยี่นาด
เล่นได้
ขึ้นได้อยู่บ่วัน
ว่าถ้าขึ้นได้
ไปดีกว่า
ถ้าขึ้นบ่ได้อย่าลง
ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้ขึ้นได้สบายเลย
เปล่า
เล่นน้ำไปวะ
คนบ่อยมันคนใหม่ กูไม่ได้เต้นตัวกูตัว
บ่ได้แต่งตัวมาสิโดดเลย
เอากิมโดดก้อนหมูเลยเอา
ระวังเด้อระวัง
ว่ากิมเลิกวะ
มันจะสีหลังหูแล้ว
ถึงยังไงบ้าน
ใส่เนาะ
ถึงยังไงบ้าน
ขันลอยบ่เปลี่ยนอย่าไปเสี่ยงเด้อ พยาบาลบ่มีประกันภัยให้เด้อ น้ำอยู่หันแปดเมตรพุ่นเด้อ
ถึงยังไงมันชื่อสาธุสาธุ
ว่าไหน
ปาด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  เล่นได้ น้ำเจ้าของหน้าอยู่เจ้าของสาอยู่ขันน้ำเจ้าของสาบ่อยู่ยามมาเล่น ล่างหำออกว่าละอันปลาพ่อใหญ่สิตายเด้ ปลาพ่อใหญ่ปล่อยไปหันมันสิไม่ถือกินหำมันสิมา ดึงนี่ กันปลาตายแสดงว่าเป็นย้อนหมู่นี่ละ โอ้ย เบิ่งเด็กวัดได้พี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะอาจารย์ผลละอยู่ทางไกล
เอาตอนนั้นว่าหมูยังอ่ะ
เบิ่งเอาโลด โครงการออกเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านพะนะ บอกเป็นตาหักคักแต่ว่าบ่มีแนวไม้กินได้ใส่กล่องมาสองงานมากินใต้เจ้าของซ้ำ มึงแน่
เออพอดีอาชีพไปก่อนเลยน้
แอนแอนแอน ลูกพี่ใหญ่ซื้อใส่กล่องมาอันเดียวตอนลูกน้องมาหาคน
อืมกินผู้เดียวนะ
กินผู้เดียวเนาะ
เรียนแล้วยังพื้นจริงหรอ
ไอ้เพิ่นนึงก็เฮ็ดอีหยังบ่ปุ่นมันสิลักรถนี่เป็นแนวใดบ่ปุ่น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 
แปลงมุ้ยเอ้ย
โอ้ย
กิโลลักดาเป็น
เอามันขึ้นได้วะ
รถไถก็เป็นลักมาแต่ไสบ่นี่ พี่ไอ้สองคนพี่ไอ้โต้ก้านอีกละนี่ก็เลย
เอาแบบโดดทีเดียวหอดคนซ้ายไหม
อันนี้มันกองเชียร์
เฮ้ย โดดทีเดียวหอดคนซ้ายเลย
ว่าให้เป็นทีมชาติเหรอ
อืม
เอวหักอีกเด้
พี่ไปโดดชาร์จที่สารมึงเบิ่งอะไร ไอแตก
นี่นี่นี่หนึ่งท่านี่บ่หอดวะ
ถึง ถึงมันถึงถึงเนี่ย
ไม่เฉยวะ แม่ไม่เฉย
สวัสดีครับผมแกแม่ผม
เฮ้ยสาธิตท่าโดดน้ำมันสุดยอดเลย
ว่าไรว่าไรว่าไรหยาดน้ำสีนี่ ลงบกาลง
แม่จะเบิ่งอยู่นี่เบิ่งรู้อะไร
จำไว้เด้อมาแล้วอย่ามาอีกเด้ออย่าสยามเด้อ อย่ามาหาอย่าให้มันยามเด้อ
ไปก่อนด้วยนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวไหม
ก่อนกลับผู้ใหญ่บ้านก็ให้จอดถ่ายรูปครับ นี่ควักก่อนบอกจอดจอดครับ ผู้ใหญ่บ้านสิถ่ายรูปผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งซี้ครับ อ่ะกำลังจัดเตรียมตำแหน่งแล้ว อือหือทำทรงหันกล้องหนีครับผู้ใหญ่บ้าน นี่ถ่ายแล้ว เอากลับก่อนครับ
ไปแล้วครับอาจารย์ทีมงานเด็กวัดมาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านถึงโคกหนองนา หลังจากที่ปักดำแล้วหมู่ว่าน วันที่สิบหก แล้วทุ่มหนึ่งพอดีครับลองมาซอยเก่าคนสิบคน ดำหน้าเบิดกาหาสิบมัด ตามแล้วแต่หมู่ว่าน สาน้ำออกจาก บ่อจากสาสาหนึ่ง เพื่อมาดำแต่ว่าน้ำโลกา น้ำฝน